สมาชิกทุกท่านครับเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่า 1 วันที่ท่านรับประทานอาหารไปนั้นเนี่ยท่านได้รับสารอาหารอะไรบ้าง แล้วสารอาหารที่ท่านรับประทานไปในแต่ละวันนั้นเนี่ยจะส่งเข้าไปยังส่วนไหนของร่างกายและใช้ประโยชน์ได้เต็มที่หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของสารอาหารเหล่านี้กัน ในหัวข้อของ Super Food ครับสุดยอดสารอาหาร และวันนี้ยังอยู่กับท่านคนเดิมเลยนะครับกับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่สัปดาห์นี้ให้เกียรติมาพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ยินดีครับผม
วันนี้อย่างที่ผมบอกไปคุณหมอครับว่าเราจะพูดคุยกันเรื่องของ Super Food
ครับ
หรือว่าสุดยอดสารอาหาร
ครับ
อันดับแรกก่อนเลยผมเชื่อเลยครับว่าสมาชิกหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะงงครับคุณหมอว่าเอ๊ะ Super Food หรือว่าสุดยอดสารอาหารคืออะไรให้คุณหมออธิบายก่อนดีกว่าครับ
ครับ ครับก็อาหารในโลกเราเนี่ยจริงๆเราก็แบ่งออกเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ
ครับ
เป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าเป็นอาหารปกติที่เราทานนะครับก็คือเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะครับ
ครับผม
พวกนี้มันก็คือ ถ้าทางการแพทย์เราแยกเป็นเขาเรียกว่าเป็น macronutrient แล้วกัน
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นอาหารปกติที่เราทานนะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นสารอาหารตัวเล็กๆนะครับที่อาจจะเป็นวิตามินเกลือแร่นะครับฮอร์โมนนะครับสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์ต่างๆอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็เรียกว่าเป็น
ครับ ครับ อืม
micronutrient นะครับฉะนั้นอาหารโดยทั่วไปที่เราทานเนี่ยครับมันจะประกอบด้วย
ครับ
macronutrient กับ micronutrient อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แต่คำว่า superfood คืออะไร
อืม
superfood เนี่ยมันคืออาหารตามธรรมชาตินะครับที่มันสามารถช่วยทำให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วน
ครับ อืม
แล้วอาจจะมีฤทธิ์บางอย่างในการที่ทำให้เราเนี่ยสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ฉะนั้นก็ประกอบด้วย macronutrient กับ micronutrient แล้วก็มีองค์ประกอบพิเศษอื่นๆในนั้นอีกครับผม
ครับ อันนี้ก็คือสารอาหารที่เรียกว่า Super Food ก็คือจะมีสารอาหารครบถ้วน
ครับผม
ร่างกายเราได้รับสารอาหารเหล่านั้นเนี่ยครบทุกอย่างเลย
ถูกต้องครับ
มีอีกอย่างหนึ่งคุณหมอผมเคยได้ยินมาอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้มี macronutrient micronutrient นะครับแล้ว
ครับผม ครับ
phytonutrient นี่คืออะไรคุณหมอครับ
phytonutrient เนี่ยที่จริงๆก็คือสารอาหารที่ได้จากพืชนะครับซึ่งส่วนใหญ่มักจะหมายถึงฮอร์โมนตามธรรมชาตินะครับเช่นเราจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเวลาเราไม่สบายบางอย่างเราไปหาหมอพื้นบ้านนะครับแล้วเขาให้ยาลูกกลอนเรามาทาน
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับ อาครับ
แล้ววงการแพทย์ก็จะเตือนว่าต้องระวังนะครับในนั้นจะมีสเตียรอยด์อยู่ถูกไหมครับ
อ๋อครับ
phytonutrient ก็คือสเตียรอยด์ตามธรรมชาตินั่นเองนะครับแต่สเตียรอยด์ตามธรรมชาติเนี่ยแตกต่างกับสเตียรอยด์ทางการแพทย์
อืม ครับผม
สเตียรอยด์ทางการแพทย์เนี่ยถ้าเขาเรียกกันง่ายๆคือมันเหมือนยาผีบอก
อ๋อใช่ใช่ครับ
ทำไมเป็นยาผีบอกเพราะว่ามันช่วยทุกโรค เพราะหลักการของเขาคือเขาไปกดภูมิต้านทาน
ครับ
ฉะนั้นสมมุติเราป่วยแล้วกันนะครับเราเจ็บคอนะครับเรากินสเตียรอยด์เข้าไปปุ๊บอาการเจ็บคอก็ดีขึ้นทันที
อืม
แต่เชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสที่ติดเชื้อเรายังคงอยู่
ครับ
แต่อาการเจ็บคอที่ดีขึ้นเพราะสเตียรอยด์มันไปกดอาการของภูมิต้านทานเหล่านั้น
อืม
แต่ถ้าเป็นสเตียรอยด์ตามธรรมชาติที่เราเรียกว่า
ครับ
phytonutrient เนี่ยครับมันทำหน้าที่อีกแบบหนึ่ง
ทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
มันทำหน้าที่ก็คือว่า มันไปกดภูมิต้านทานในช่วงแรก แต่มันมีฤทธิ์พิเศษครับ
ครับ
ไปกระตุ้นภูมิต้านทานของเราเองให้กลับมาทำงานเป็นปกติ
อืม
ฉะนั้นผลดีของมันคือมันไม่ทำให้เราเนี่ยโรคร้ายที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเกิดการกำเริบขึ้นเพราะภูมิต้านทานจะถูกสร้างมาและจัดการกับมันได้เอง
ครับ ครับ
นี่คือผลของไฟโตนิวเทรียน
ดังนั้นสารอาหารทั้งหมดนี้แหละที่ถ้าเกิดว่ารวมอยู่ในอาหารเดียวกันแล้ว
ครับ
เท่ากับว่านี่แหละคือ Super Food
ยังมีเพิ่มกว่านั้นอีกครับผม
คืออะไรครับคุณหมอครับ
ในธรรมชาติเนี่ยครับอาหารทุกอย่างมันจะถูกย่อยสลายในกระเพาะเรานะครับและในลำไส้เรากลายเป็นสารอาหารตัวเล็กๆนะครับแล้วห่อหุ้มด้วยตัวตัวหนึ่งทางการแพทย์เรียกว่าไลโปโซม
ครับ ไลโปโซม
ถูกต้องครับไลโปโซมเนี่ยเป็นเครื่องมือหรือเป็นแคปซูลที่เขาเอาอาหารเหล่านั้นนะครับมาซ่อนอยู่ในแคปซูลเล็กๆแล้วนำพาไปสู่เซลล์นะครับแล้วทำให้มันดูดซึมเข้าสู่เซลล์เอาไปใช้
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นถ้าร่างกายของคนที่ป่วยเยอะๆครับตัวการสร้างของไลโปโซมแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
อาหารก็เหมือนวิ่งผ่านร่างกายเราแล้วก็ขับถ่ายเป็นอุจจาระไปไม่สามารถเอาไปใช้หรือบางคนครับดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้
อืม ครับ
วิ่งไปสู่เซลล์ได้ก็เอาไปใช้ไม่ได้
อืม
ฉะนั้นมันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า carrier นะครับหรือเป็นตัวนำพาอาหารเหล่านั้นเข้าไปสู่เซลล์ครับ
ครับ ครับ
สารอาหารตัวนี้ถ้าเราพูดกันง่ายๆก็คือกรด amino acid
กรด amino acid
ถูกต้องครับ
ก็คือจะเป็น carrier ที่จะนำพาสารอาหารต่างๆเหล่านี้แหละไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่ผุพังอยู่ในร่างกายเรา
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมครับ